เดี๋ยวก็หิวแล้ว
นี่คือเมนูครับผัดกะหล่ำไทยใหญ่นะ
เลิกกินหมูกินผักอย่างเดียวพอ
ไม่อยากจะบอกว่าพริกแกงพริกครกนี้ครับเป็นของผัดกะเพราของมิสเตอร์ฮอสเทียครับโดนโดนเอามาแล้ว
ข้าวข้าวเหนียวนะถ้าถึงบ้านเนาะ คือยังไม่มีเลย อร่อยอ่ะพี่
อืม
อร่อยมากอืมไม่ใส่ผงชูรสด้วยเลยใช่ไหม
อร่อยดิ
อืม
อืมไม่ใส่ผงชูรสด้วย
กินของก็อย่างนี้น้ำน้ำพริกน้ำผักนี่เป็นอาหารสุดยอดของคนลาวอย่างหนึ่ง
เออใส่สักไข่ไม่อิ่มน่ะมันเออ
เรียกว่าน้ำพริกน้ำผักจะใส่ผักเยอะมาก
จ้ะ
อืม
เป็นไข่มุนน่ะเออมุน
ใส่ตะไคร้
คือกินเนี่ยไม่ต้องอย่าเอาไม่ต้องเอาผักจิ้มแล้วใช่ไหม
ใส่พริก คั่วกับน้ำมันแล้วก็
นะ
ฮัลโหล
ถ้ากินแล้วไม่ต้อง
ใส่ตะไคร้
อัน
เอาผัก
หอม
ขิงก็เปิดก็ใส่
จิ้มแล้วเนาะ
เป็นใส่เนื้อของ
เออ
ก็ไปเขากินกับพวก
เคี้ยวแบบเราค้ำเป็นจะว่าใส่
เออใจ
เอ่อ
นะ
ใส่ขิงมันนะ
หมูแดดเดียว
เออใส่หมดๆเลยนั่น
แล้วก็หมูหมูป่าแดดเดียวอะไรเงี้ย
นี่นี่คือ
อ๋อ
จิ้มกินข้าวเหนียว
พวกไส้พวกเครื่องใน
อืมสงสัยผมจะอิ่มก่อนแล้วมั้งเนี่ย
ดีแล้วจะได้ไม่เปลือง
เนี่ยน้องสาวไทยใหญ่ทำให้ทานนะ
กินโยนะ
มื้อนี้
อืมอร่อย
พริกที่ปลูกเองปะ
อืม
ผมจะผัดกะเพราให้คำพองกินนะคำพองก็กินให้หมดนะ
อืม
เบิ้ลถึงเนี่ยคุณ
ฮะ ฮะเพื่อนนะว่า
พักคุณกลางถึงเนี่ย
เออมี
ใส่กระเป๋าที่ไหน
อีเสียวกูจริงว่ะ
แล้วสรุปอันนี้เขาทำอะไร
เขาใส่ผักค่ะ
ผัดกะหล่ำป่ะ
อ๋อผักกะหล่ำ
ผัดกะหล่ำ
เอาใส่พริกแบบเราเลยเหรอ
ผัดกะหล่ำแต่ก็ใส่เครื่องในไปก่อนนะฮะ
เออโหอีหลักอีเขาคล้องมือเหรอเนี่ย
อืมมันเป็นเมื่อว่าเป็นหัว
วางมาแน่นะ
ใครใครใครหวา
มันยากเลย
เออ
มันมีหนังกบด้วยนะ
อืมไม่ใช่ค่ะผักกาดดองแห้งอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
เดี๋ยวน้องทำให้
อ๋อ
อาม่าก็ถึงเนี่ยพอเรา
กิน
ฮะ
ตัดลองแห้งนะ
เดี๋ยวก็ทอดให้
ผักกาดดองแห้งเดี๋ยวทอดให้กิน
โอ้ทอดทอดให้โอ้มีไก่ทอดแห้งด้วย
อ๋อทอดให้กินด้วยเหรอผักกาดดองให้ทอดให้กิน อ้าว
อืม
ไม่เคยกิน
ก็ทอดตั้งนู่นน่ะหมอ
อย่าลืมนะ ไม่มีข้าวไม่มีข้าวเจ้าด้วย
มันเป็นอย่าง
กินกับข้าวเหนียวอ่ะ
กินได้อยู่บ่เจ้า
อร่อย
มันชัดข้าวเหนียว
เจ้ากินได้อยู่บ่
กระเป๋าเลย
ข้าวเหนียว
น้องลาวนี่หน้าตาเขาเหมือนอูชินหรือเอซูชิมากเลยเนาะ
ถึงนี่หอม ถึงนี่อ่ะ
ถ้ามีสาวเพิ่นได้
น้ำตาลซูชิเหรอ
นั่นซูชิ
เป็นไง
ซูชิได้เฮา
นัก
เห็นไหม
นักนักแสดงจีนอะซูชิรู้จักซูชิไหม
อ๋อ
ไม่ค่ะ
เอา
อืมไม่รู้จักซูผู้หญิงที่ดาราฮ่องกงอะ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
อ๋อ
สวยนะ
รู้เหมือนไหม
เหมือนอยู่
อืม
เหมือนใครก็ไม่รู้
ซูชิ
ผมตามโดนแคปไปแล้วพริกผม
ใครตามเมื่อกี้ใครตาม
คนตามคุณตามเลย การตำมันต้องมีจังหวะนะคำพองฟังไว้
อ๋อก็ใส่ก็ใส่ไอ้นั่นด้วยเหรอ
อ้าวอัดคลิปอยู่
กะเพราดิ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเต้นแรปไม่ไรได้อยู่เอาได้มาฟังดิ ถ้าตามไม่เป็นจังหวะ
เวลาเราเนี่ยคำพอง เวลาเราจะไปเลือกหนุ่มๆอะตำน้ำพริกเนี่ย ถ้าเกิดตำไม่ได้ต้องมีจังหวะ
ดูดูดู
นี่พี่เอาไว้ตามเรื่องสาวๆหรือเปล่าเนี่ย
มาเหรอ
หาให้สาวๆมาเลือกวะเนี่ย
ไม่ไม่ต้องต้องตำต้องมีจังหวะต้อง
คงขอแตกมานี่ตัวใครตัวมันเลยนะ ผมไม่ไปซื้อใช้นะไกลนะอยู่เมืองอะ
นี่ตรงแม่ของข้าขอเหรอเนี่ยเราเป็นได้ฟัง
เขาก็ไม่สุกมากอีสุกเลย
เลือด เออตั้งรอเขากับผมเรียกเขาฆ่ากันแล้วอะเนื้อแม่
อ๋ออันนี้รวนได้เสร็จแล้ว
คือผักนี้เอามาอันดับสุดท้ายเลย
อืม
จริงๆผมบอกว่าไม่ได้ผัดกะหล่ำหรอกผมว่า
ผัดหมูใส่กะหล่ำ
ผัดเครื่องในอะผัดเครื่องในไปเลยดีกว่าไหม <laughs> โอ้โห ไฟแรงดีครับ บรรยากาศในครัวด้วย ดูหน้าคนผัดไปด้วยครับ
ตัวแกใส่บ้านนี้ไงเขาโผงเลย
เออ
ยิ้มน่ารักนะ น้องสาวนะนี่ น้องสาวเป็นน้องหรือหลาน
ผมว่าน้องซูชิ
เป็นน้องหรือเป็นน้องหรือหลานซีฮักเนี่ย
เป็นฮะ
ยากจัง
เป็นน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลูกพี่ลูกน้อง
เป็นน้อง น้องแท้ๆเลยเหรอ
เป็นน้องแท้ๆเลยเหรอ
ไม่ใช่น้องแท้
อ๋อลูกพี่ลูกน้องกัน
ลูกพี่ลูกน้องเออ
แล้วคำคำพองอ่ะ
แล้วน้องคำพรอ่ะ
คำพองเป็นอะไรกี่ฮะ
คำพรเป็นอะไรกับซีฮัก
เป็นหลานไหม
ๆก็เป็นหลานนะคะ
เออลูกพี่ลูกน้องเหมือนกันเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันหมด
อืม
เป็นญาติกันหมดเลย
อ๋อ
อ๋อครับ
เดี๋ยวพวกเราเมื่อไหร่
พอดีฮันเน่เขาอยากจะมาเป็นญาติที่นี่ด้วย
อืมอืม
เป็นเขย
พี่ก็เสียแก้ข่าว
เคย เคยทางนี้
ดูดิ
พูดเล่นผมพูดเล่น
เดี๋ยวชอบยัดเยียดความสุขเอ้ยยัดเยียดสาวๆให้ผมเนี่ยแหมผมเป็นคนรักเดียวใจเดียวแหม น้องน้อง ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อดาว
ซูชิ
ฮะ
ลาว
น้องลาว อ๋อน้องลาว
ซูชิน้องซูชิ
น้องลาวหัวเราะ <laughs> ฮึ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 เลย
โอเคใกล้เสร็จละเดี๋ยวต้องเอากระหล่ำใส่
พี่จะดูผมจะดูจนเสร็จเลย ผมจะฟังแรปมิสเตอร์ฮอสเซียแรปคกให้ดู
มีอะไรใส่ได้อีกอ่ะ
คุณน่าจะยาก็หมดแล้ว
ผัด คั่วพริกเนี่ยปกติคำพองเจ้าใส่ใส่อะไรอย่างบ้างคั่วพริกคั่วมาพริกคั่วมาเพชรใส่หมูเจ้าใส่อะไรอย่างพ่อง
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ
ผักอะไร
น้องลาว
ผักชีมีว่ะ
ปกติถ้าผู้หญิงไทยใหญ่นะใส่แหวนนิ้วนางเนี่ยคือแสดงว่ามีแฟนแล้วใช่ไหม
ใส่ไง
แบบนี้ทองนี้เหรอคะใช่ค่ะ
อ่า นิ้วนางใช่นะอ๋อโอเค
อ้าวแสดงไม่มีมีแฟนแล้วเนี่ย
เออเขาใส่ด้วยเหรอ
อ่าไม่ใช่
เฮ้ยเขาใส่นิ้วกลาง
อันนี้แม่ทำให้
แต่เมื่อกี้พี่เห็นแหวนใครไม่รู้ว่าใส่อยู่ข้างเนื้อะ
อืม
อ้าวพี่ออสเซียนี่ว่าใส่แหวนนิ้วนาง
วงละสี่สิบเก้าบาท
เอาโถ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 เลย
ซื้อมาจากแม่สายมีตลาดฮอสเซีย
แล้วโถเห็นแวบๆนี่ว่าใส่นิ้วนางข้างซ้าย
ใครสนใจบอกมาเลย ส่งให้
มาขายของในคลิปผมแล้วนะไปซื้อในฮอสเซีย .net ได้นะมีขายอยู่
ไม่เขาก็มีคนต่อคิวซื้ออยู่ แล้วผมก็ บอกว่าเดี๋ยวผมต้องรีบข้ามด่านเขาบอกอ่าให้ก่อนผมเลยให้ไปร้อยหนึ่งวงเนี้ยร้อยหนึ่งไม่มันไม่ใช่ทองคำขาวเป็นสแตนเลสสลักรัสเซีย
อะไร อะไร อะไร
ฟังตัวเนาะ
อะไรโอเค
ฟังสุดอ่ะ
มีแบบสี
น้องๆยังไม่มีแฟนเลย
ฮะ
ทั้งหมดไม่มีแฟนเลย
เหรอจะพูดในคลิปได้ยังไง
ใครใส่แหวนนี้ได้
พี่จะใช้เอาไม้ใส่นิ้วให้ผมนี่มานิ้วนางข้างซ้ายผมว่าเอามาใส่นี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 ่มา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 ใส่ผมเลยนี่นี่นี่มามาสกัดดาวรุ่งไว้ก่อนสกัดดาว
ใส่นิ้วก้อยให้ผมเลย ดูหน่อยดูหน่อย
ไม่ได้พูดกับพวกไม่ได้พูดกับพวกคุณอะไรก็อะไร
รุ่งไว้ก่อน
เนี่ย
ครับ
อะไรฮะ
มีดไปยืนหายัง
ที่ไหนเอาเอาผ้า
เอาผ้า
แล้ว
ร้อนนะ
น้องลาว น้องๆไม่มีแฟนทุกคนแล้วน้องลาวมีแฟนแล้วยังครับ
ยังค่ะ
น่ะตายบอกในคลิปแล้วอีก
เออใครว่างน้องน้องคนตัวเล็กชื่ออะไรนะ น้องไปเอาหม้อใส่น้ำมาหน่อยเดี๋ยวจะมาต้มไปหม้อหนึ่งหม้อ
ก็มีหม้อเนี้ย
อ่าหม้ออะไรก็ได้ให้เขาหามาไงเขาว่างๆอยู่ น้ำปลามีไหมน้ำปลา
อืม
ไม่มีนั้นต้องใส่ถั่วเน่าแทน
มันปากกว้างจำที่มัน
ไม่มีใช่ไหมน้ำปลาไม่มีใช่ไหมมีบอก
พี่รัสเซียทำให้กะเพราใส่ถั่วเน่าเลย
นี่ไง
เขามีเขามีเกลือไงใส่เกลือ
ใส่เกลือค่ะ
ใส่เกลือใส่ถุงน่องแม่
ที่นี่ที่นี่เขาไม่กินน้ำปลา
ใส่ถั่วเน่าไม่อร่อยอ่ะอืมเกลืออยู่ไหนเกลือ
ดูแน่มาครับนี่ครับ นั่งหลบมุมถ่ายคลิปวิดีโออยู่นะ
เกลือเกลืออยู่ไหนจ๊ะ
ที่นี่เขาไม่กินน้ำปลากันเหรอ
เนี่ย ได้ถ่ายใกล้ๆน้องสาว
น้ำปลาไม่กินเนาะ นี่มันมีซีอิ๊วดำไอ้ซีอิ๊วขาวเนี่ย
ไทย ใหญ่นี่รู้สึกนะ มีความสุขไปอีกแบบนะ ได้เห็นวิถีชีวิตแบบนี้นะเออให้มันมีจังหวะหน่อย
ใส่
ทำไมเชียง
ใส่เลยหยิบ
พี่รัสเซีย
ตุงเขาไม่นิยมกินน้ำปลานะเขากินเป็นเกลือแทน
เลยมือเปิดคนเดียว
จอนที่ไหนเนี่ย
เนาะ
ใช่ค่ะ
มือ
อืม
อืมโอเคเอาละ
แล้วอยู่บ้านนี่วันๆนี่คือทำอะไรก็คือทำไร่ทำสวนปะ
ใช่ค่ะทำสวน
เออมันเสียงแล้วก็แม่แบนหรอ
อ๋อ
อืม
เอาต้นฟืนเอาเสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมต้นฟืนเข้าไป เอาไปทำมาเลยเหรอนี่
นี่ครับใส่แล้วนี่คือกระหล่ำครับที่นี่ปลูกเองนะ
ใช่ค่ะปลูกเอง
อ่ะผมพี่ถามเลยส่วนใหญ่นี่คือปลูกเองทุกอย่างเลย
เอาวางตรงนี้จัดก่อนเตรียมไว้
แล้วพวกหมูพวกวัวนี่คือซื้อมาไหม
ใช่ค่ะซื้อมา
อ๋อ
อ่าเยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลย สุดยอด
วันนี้กินทั้งหมู่บ้านเลยป่ะเนี่ยถ้าทางกินหมู่บ้านนะ
เดี๋ยวเชิญผู้เฒ่าผู้
เอาลงโทษ
เชิญมาเออนี่ครับ
แก่มา
พูดอะไรคะ
มีอะไรอะไรวะ
น้องน้องซูชิที่นี่ชื่อหมู่บ้านอะไรนะ
เนี่ย
บ้านแงนค่ะ
น้อง
บ้านแงน
แงน
น้องน้องน้องลาว
ใช่
นามสกุลมีไหมครับของคนชาวไทยใหญ่
อืมไม่ค่ะชาวไทยใหญ่
ไม่ไม่คือชื่อชื่อจริง
ไม่มีนามสกุล
ชื่อจริงชื่ออะไร
ก็ชื่อลาว
ชื่อลาวคำเดียวเลย
แต่
เราแล้วนามสกุลอ่ะ
อ๋อไม่มีนามสกุล
ลาวลาวคำ
ลาวคำ
คำแปลว่าทองอะ
อ๋อ
เราแล้วก็ต่อด้วยคำแค่นั้นเองเหรอ
ใช่ค่ะ
เวลาเขียนชื่อนี่คือเราคำเลยเหรอ
แล้วมี
ใช่
แล้วมีคำว่านางแล้วมีคำว่านางหรือนางสาวไหม
แค่นี้เองไม่มีคำอื่นเลย
คำในเขาว่า
ไม่ค่ะ
ก็คือนาง
ภาษาลาวไงคำคือทองไม่บอก
ลาว คำ
ใช่ค่ะ
อืมทอง
นางลาวคำไม่มีคำว่า
อ๋อนามนามสกุล
นางลาวทำกัน
สาวเลยนะ
ไม่มีค่ะ
ก็
คำอ่ะ
อืม
อืม
อ๋อ
คล้ายๆพี่เขาเสียคล้ายคนลาวป่ะถ้ามีคำว่านางอย่างเดียวเงี้ย
น้องเหลาคำอ่ะ
เหมือนกันเลย
เหมือนคนลาวก็คือนางอย่างเดียวนะ
อืม
น้องทานหน่อยนี่หัดทาน
อืม
ซนซนฟืนหน่อยฟืนเบาๆไป
ทาน จะทำแทน
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวข้ามมาทาง
ผัดกะหล่ำน้องลาวคำคนสวย
ไหนเล่าอะเล่าอะ
แล้วก็จะทำกี่อย่างเนี่ย
มีมีครับ
ฮะ
รออยู่ รอเล่าอยู่
โอ้โหเราสนามเนี่ยนึกค่ะ
จะไม่ต้องเอาหวานมาล่ะ
มานะ
หวานประมาณหวานไปเออ
เออเราเข้าสู่กากาปีใหม่เนี่ย
เออ
เออผมเชียนกันนะ
นี่ครับ น้องซีฮักรักเธอครับ
ตานี่เนี่ย
นกไอ้เอากาตู้เนี่ย
ดีมากเลยนะไกด์นำทางทีมนี้ของอันแน่
โลกโลกเป็นกามันเอากา
ออนทัวร์ครับ
ลูกเอามาเออ
ติดต่อซีฮักพิมพ์คำว่า SBMC ครับ
เหนื่อยหรือเปล่าเนี่ย
พี่ดาว
HUG ตามหลังครับ
ได้หยุดหรือยัง
ใน Facebook ได้ครับ
ได้หยุดหรือยังหมายถึงว่ามาเนี่ยเหนื่อยไหม
ออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะ
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอ
นี่ครับ เป็นกันเองครับดูแลผมเชียร์ซีฮักนะ ถึงจะไม่มีใครเชียร์ซีฮักแต่ผมก็จะเชียร์ซีฮักครับ ให้ดูด้วย อุ้ย
ผมว่าแบบ
ปาดแสงไฟหลังมิสเตอร์ฮอสเซียเป็นรูปหัวใจ ใครจะไปเชื่อดูในกล้องผม ดูบังเป็นรูปหัวใจเฉยเลย <laughs> คนมีความรักวะเนี่ย <laughs> พูดเล่นนะพูดเล่นแซวเขาเล่นมาก อยู่ใกล้น้องลาวดีกว่านะ ดูน้องลาวทำอาหารดีกว่า
เนื้อกาเนื้อมันกาคนนี้เดี๋ยวนี้ประมาณนี้
ไม่เท่าเคยพลาดสับมือตัวเองไหม
เออเนาะ
ไม่เท่าเคยพลาดสับมือตัวเองไหม
แบบเคยตั้งหัวเนี่ยแบบ
ตอนสาวๆอะ
เออ
ไม่เคย
ไม่สับอะเคยแต่สับมือคนอื่น
ไม่จับ
สับคอ
วันนี้แหละจะสับก็เขาลองดูสิ
เราไม่เคยกันที่เราเป็น
ว่า
มาถ่ายรูปรูปหนึ่ง
ตัว
ใช่
หนึ่งสอง
เนี่ยกูจับติเสนะ
หนึ่งสองสาม
เอาอันพังเนี่ยมั้งไป
อะลูกหลักก็แล้วลูกก็มัน
อ่ามันนั่นมันมอสักสามนะ
อืมมันสุกสักทีหนึ่งมันต้องปิดมันต้องอบไว้
กูเรียกว่าล้างอะไรนะวะ
อืม
อากาศมันสุกยาก
ทำไมอะนะเขาก็เป็นอย่าง
จัดไปครับ คงประมาณไม่เกิน
พี่มาไล่กี่วันแล้วคะ
มาวันเนี้ยเออวันที่สองครับ
ยอง
มาถึงเมื่อวานเย็นที่เชียงตุง แต่เมื่อวานไปเมืองยองมา อยู่อีกหลายวันครับ มากับซีฮักอยู่
เขาเนี่ยมาที่
อาจจะ
ที่ก็มาเที่ยว
อาจจะมาบ่อยวันนี้ก็ได้ ไม่แน่
มองกล้องหน่อยหนึ่งสองสาม
หัวเราะเลย เขาหัวเราะทั้งบ้านเลยผมบอกว่าอาจจะมาบ่อยวันนี้มีคนหัวเราะทั้งบ้านเลย
หนึ่งสองสาม
พูดพูดเล่นนะครับ แม่เท่า เอ้ยต้องเรียกแม่เท่าได้ป่ะอย่างงี้เรียกได้ป่ะ
เอ้ยนี่หมูป่าป่ะ
ซูชิซูชิขอรูปหน่อย
ใช่ป่ะหมูป่าป่ะบน
อันดีๆจะใส่
กาย
นี่
ควาย
อันแน่หนีไปเลยหนึ่งสองสาม
ถ่ายผมด้วย
เออว่าขึ้นกล้องนะถ่ายแล้วสวยนะเดี๋ยวเราดิลองยิ้ม
หืมเดี๋ยวก็ได้แต่งรูปก่อน
อ่าไม่ไม่กวนเขาอะ
อันเนี้ยเดี๋ยวนะ
มีแต่คนถ่ายน้องลาวผมดูสิเป็นอะไรกันเนี่ย
หนึ่งสอง อันนี้คุณหลบไปหน่อยดิ
กบหัวหลบแล้วอ้าวหลบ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 โอ้โหตายแล้วเนี่ย
เกะกะ รูปนะครับหนึ่งสองโอ้โหขึ้นกล้องจริง
จัดไปครับ กินที่นอนออนไลน์กับแม่ทัวร์ครับ ขอเวลาถ่ายรูปกับน้องลาวหน่อยนะ
อาจารย์ถ่ายรูปคู่กับ
ถ่ายคนไม่มีแฟนนี่ก็รู้สึกดี
ถ่ายรูปให้ผมถ่ายรูปคู่กับน้องคำพองหน่อย